สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามเนาะคลิปนี้จะเป็นของลาวสตาร์เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องคะหมานบ่ค่ะหมานบ่ลาวสตาร์เมื่อวานเนาะของซองสุวรรณเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะเข้าแบบไม่ต้องกลับ ใครเป็นแฟนคลับของซองสุวรรณแล้วตัววิ่งตัวรูด มาทั้งบนและล่างเนาะ มาทั้งบนทั้งล่าง อันนี้คันมันกลับหัวคือสิเป๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเว้าคักเนาะมาดามติเพราะว่าให้สามเก้าออกสามหก ลาวสตาร์ออก หกสามหกบนล่างออกห้าเก้า เข้าเต็มเต็มห้าเก้าแบบบ่ต้องกลับเข้าตัวเน้นตัวเจาะ ซองสุวรรณ ของซองสุวรรณอ่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับซองสุวรรณจับตามองมื้อนี้ แล้วก็เป็นจังใดงวดก่อนงวดก่อนก็กอดข้อกันมาวันที่สิบสาม เออแม่นเนาะวันที่สิบสามตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมาพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นก็หนาตึบอยู่ วันที่สิบ เอ็ดก็เข้าไปวันที่สิบสองหลุดวันที่สิบสามกอดข้อกันมาวันที่สิบสี่เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ของเลขลับนางฟ้าเป็นจังไดแฟนคลับเลขลับนางฟ้าหมานแห้งบ่หมานแห้งบ่ เลขลับนางฟ้าเข้าไปตรงๆเต็มๆคือกัน สามหก ตรงๆ แต่ว่าบ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ มื้อนี้มาจับตามองผู้ใดเป็นแฟนคลับรับนางฟ้าบอกว่า รูดแล้วรอดพะนะ เพิ่นเว้าแหม ได้คือเก่ามาดามว่าซั่นตามเลขลับนางฟ้าว่าซั่นของฮานอยของลาวสามัคคี ลาวสตาร์ ตามของเลขลับนางฟ้ารูดคือรอดพะนะ วันนี้ก็เข้าไปได้นี่ของเพิ่นวันที่สิบสามนี่ก็บ่หลุดเนาะศูนย์ถ้าถ้ารูดศูนย์ก็ผ่าน วันที่สิบสองก็จับคู่เขาเป๊ะเลย จับคู่เขาเป๊ะเลย โอ้ของลับนางฟ้าเดินดีซะพ่อเพิ่นมีแฟนคลับตัวนี้ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์วันที่สิบก็ยังมาอยู่ยังมาให้เห็นเอ้ามื้อนี้ไผสิไปกับลับนางฟ้าหรือไปกับซองสุวรรณ เตรียมตัวแคปหน้าจอ เตรียมตัวแคปหน้าจอจังได้กกราบขอบบุญขอบคุณเซียนที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข่ามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับดารามาดามนี่ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ลาวสตาร์มีทุกวันลงให้ก่อน ลงให้ก่อน ฮานอยหลังจากลงลาวสตาร์แล้วก็จะเป็นของฮานอย สายขยันไปทุกวันคือ ลาวสตาร์ฮานอย แล้วก็ต่อด้วยลาวสามัคคีเนาะทุกวันเด้อค่ะเด้อผู้ใดเข้ามาเห็นในคลิปนี้ถ้าเป็นแฟนคลับใหม่ แต่ยกมือขึ้นแน่คอมเมนต์มา หันผู้ใดเป็นแฟนคลับมายกมือขึ้นคอมเมนต์มา ว่าเพิ่งเข้ามานะว่าสันติกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ้าวว่ากันไปผู้ใดสิตามของซองสุวรรณเตรียมตัวแคปหน้าจอซองสุวรรณให้มารูดลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้า ทุกวันสายขยันไปกัน สามกับห้าสองตัว สี่หาง สามเจ็ดสามแปดห้าเจ็ดห้าแปด เบิ้ลก็จะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสามหาง สามห้าเจ็ดสามห้าแปดสามสามห้าสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ห้ารูดที่ห้านะคะมื้อนี้เพิ่นเน้นเม็ดเดียวเด้อเพิ่นเน้นหาเนาะเพิ่นบ่เอาสาม เน้นไปที่ห้าเจ็ด ห้าแปดสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสามห้าเจ็ด แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ ซองสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของ เป็นของ เลขลับนางฟ้าที่ให้เบิ่งไปแล้วเนาะอ่ะยาวๆไปเลยพ่อแม่พี่น้องค่ะกราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของลับนางฟ้าผู้ใดเป็นแฟนครับจับตามองดีใจกับคนที่ได้นะคะแต่ถ้าใครยังไม่ได้มื้อนี้เอาไม้ตามตัว เลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวสตาร์ หนึ่งกับสามสองตัวสี่หาง หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สามหกสามเจ็ดเบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสามหาง หนึ่งสามหกหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งหนึ่งสามสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่หนึ่งหกสามเจ็ดสามตัวเม็ดเดียวหางเดียวหนึ่งสามเจ็ด แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของ เป็นของเซียนหนุ่มก็ถือว่ายังบ่หลุดเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะอากาศขอบคุณขอบคุณลับนางฟ้าที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆของเซียนหนุ่มแตกสามตัวพุ่นเด้ สามตัวตรงๆพุ่นเด้พ่อแม่พี่น้อง วันที่สิบสาม แตกสามตัวตรงๆ หมู่บ้านนี่เข้าแต่ตัวรูด มีผู้ใดใดน้ำเพิ่นบ่มีผู้รูดบ่พ่อแม่พี่น้อง ออกหาเก้าเนาะ ออกหาเก้าของเพิ่นเก้ามี มื้อนี้มาจับตามองอ่ะกราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนแล้วก็ดีใจกับคนที่ได้เนาะ ผู้ใดสายขยันได้จังได้ไปพ่อแม่พี่น้องคันบ่ขยันไปบ่ได้เด้ เล่าสตาเล่า สามัคคีห้าน้อยนี่ สายขยันนั่งจิ้มทั้งวันพู้นแล้วบ่ต้องทำมาหากินหยังละเฮานี่แหละคือการทำมาหากินนั่น เงินในอากาศ <laughs> <laughs> ผู้ใดผู้ใดดวงดีก็มีโชคกันแล้วเงินอยู่ในอากาศอ้าว ว่ากันไป เซียนหนุ่มให้มาเอาผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนหนุ่มเป็นจังได คอมเมนต์เข้ามาพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดหายใจคล่องบ่เมื่อวานนี่เพราะว่าไปแต่ตัวรูดเนาะมื้อนั้นแตกสามตัวตรงๆมื้อนี้ไปต่ออาจจะแตกสามตัวอีกก็เป็นได้เซียนหนุ่มให้มารูดลาวสตาร์ วันนี้บ่ายสามโมงสี่สิบห้า สี่กับหกสองตัวสี่หาง สี่เจ็ดสี่แปดหกเจ็ดหกแปดเบิ้ลจะเป็นสี่สี่หกหก สามตัวสามหาง สี่หกเจ็ดสี่หกแปดสี่สี่หกสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่หกเจ็ด หกแปดสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวสี่หกเจ็ดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของใครอย่าลืมติดสามตัวไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพราะว่าของเพิ่นแตกสามตัวตรงๆเด้ เป็นของดารามาดามเป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องดารามาดาม ให้แปดห้าออกแปดเก้าอ่อนให้ห้าแปด ออกห้าเก้า แต้มเดียวเป็นตาสลบสไลด์บ่วันที่สามก็ยังไม่ให้เห็นอยู่เด้ สองยังไม่ให้เห็นอยู่จับคู่ให้สองสองออกสองสาม วันที่สิบสองก็ยังมีอยู่ไม่ให้เห็นอยู่สี่ รูดสี่ รูดคือรอดว่าซั่นวันที่สิบเอ็ดจะจับคู่เข้าไปเอ้าเดินดีอยู่เด้ล่ะพ่อแม่พี่น้องคะเดินอยู่เดินอยู่ วันที่สิบก็ยังมาให้เห็นอยู่พ่อแม่พี่น้องตัววิ่งตัวรูด ศูนย์ให้ศูนย์สามออกศูนย์ห้าอ่ะผู้ใดสิตามของดารามาดามมาไปนำกันมื้อนี้ ใครสิไปกับมาดามสายขยันไปนำกัน กอดข้อเยี่ยวก้อย ไปลาวสตาร์นำกันบ่ายสามโมง สี่สิบห้านาที ไปผู้ใดสิขยันมายางมาไปนำมาดามนั่งเครื่องนั่งรถ ไปหาเงินในอากาศเฮา มาดามให้วันนี้รูดลาวสตาร์ เจ็ดกับเก้าสองตัวสี่หาง เจ็ดสี่เจ็ดห้า เก้าสี่เก้าห้า เบิ้ลจะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัวสามหาง เก้าเจ็ดสี่เก้า เก้าเจ็ดสี่ เก้าห้าเจ็ด เอาเก้าเก้าจังใดคือบ่มีหยังนี่คุณมาดามโอ้ยเจ้าเป็นหลายเนาะ ขนาดห้องแกควางได้นี่พ่อแม่พี่น้องค่ะอันเป็นห้องผู้อื่นสิว่าจังใดนี่คุณดารามาดามสิเป็นเจ็ดเด้อนี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ เอามาสองตัว <laughs> เก้าเก้าเจ็ดค่ะโอ้ยบ่เพี้ยนบ่แม่นมาดามพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยอ่ะสองตัวเน้นไปสองหางจัดไปพี่น้องค่ะ <laughs> ใกล้สิได้กินยาแล้วคุณมาดามเจ้าอย่าเฝ้าได้กินเถอะบ่ทันได้รับเงินเกษียณเที่ย รอรับเงินนั่นแล้วก็ราชการสะก่อนภาษีที่เสียไว้เนาะ สองตัวเน้นไปสองหาง เจ็ดสี่เก้าสี่สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเก้าเจ็ดสี่แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดามเมื่อได้แตกสามตัวเด้อมาดามเด้อเพราะว่าพรุ่งนี้ อาจจะไปงานขาวดำพ่อแม่พี่น้อง อาจเพราะว่ามีญาติญาติเพิ่นเสียชีวิตว่าสิไปงานขาวดำสิลงให้แต่เวียงแต่เว้นเด้อมื้ออื่นเด้อโอ้แต่เช้าแต่เด็กเด้อ ถ้าติดตามเด้อค่ะเด้อเพราะว่า คัน เฮ็ดสายสิบ่ได้ลงเพราะว่าเพิ่นอาจจะพาไปแต่เช้าเนาะ บ่เอารถตัวเองไปไปกับเพิ่น ของล็อกกี้พารวยเป็นจังใด วันที่สิบสี่ คือยังไม่หลุดนะคะเก้ายังมาให้เห็นให้เก้าสี่ออกเก้าห้าเนาะ ให้เก้าหกออกเก้าห้าเฉียดเฉียดแบบสยิวสยองไป แล้ววันที่สิบสามเข้าไปเต็มเต็มศูนย์สามตรงๆแบบบ่ต้องกลับเข้าตัวเน้นตัวเจาะ แล้ววันที่แปดที่เก้า ติดมาอยู่พ่อแม่พี่น้องเอาเบิ่งประวัติน้อยๆ วันที่เก้าเข้าไปเจ็ดเก้า ตรงๆตัวเน้นตัวเจาะ เอาผู้ใดเป็นแฟนคลับล็อกกิ๊กพารวยถือว่าเดินดีถือว่าเดินดีใช้ได้ ใส่ไปซื้อตำบักหุ่งมึงดูเผ็ดๆแซ่บๆเนาะจัดจัด ล็อกกิ๊กพารวยผู้ใดสิตามเตรียมตัวแคปหน้าจอกินข้าวเที่ยงกันไปเนาะเนาะบ่ายสามโมง สี่สิบห้าลาวสตาร์ ห้ากับเจ็ดนะคะตัววิ่งตัวรูดของล็อกกิ๊กพารวยสองตัวสี่หาง ห้าหนึ่งห้าสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเบิ้ลจะเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหาง เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าสองเจ็ดห้าเจ็ดสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ห้าหนึ่งห้าสองสามตัวเน้นสองหางเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าสองอ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ล็อกกิ๊กพารวยแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ เลขมีที่มา ของเลขมีที่มาเป็นจังใดเจ้าประวัติเมื่อวานบ่ผ่านเนาะ วันที่สิบเอ็ด วันที่เก้าโอ้หยุดยาวอยู่นี่หยุดยาวอยู่ วันที่แปดจับคู่เขา ทำทำสถิติเด้อเลขมีที่มาเด้อช่วงนี้อ่อนไหวเด้อเจ้าอ่อนไหว มื้อนี้ต้องไปเด้อมื้อนี้แตกสามตัวเด้ออย่าอ่อนและอย่าไหวนะคะ วันนี้ต้องเข้มแข็ง ไปซบเออไปอันลาวสตาร์กันเฮา เลขมีที่มาให้มารูดลาวสตาร์เจ็ดกับเก้าสองตัวสี่หางเจ็ดสามเจ็ดห้า เก้าสาม เก้าห้า เบิ้ลจะเป็นเจ็ดเจ็ด เก้าเก้า สามตัวสามหาง เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเจ็ดเก้า สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ เก้าสาม เก้าห้า เน้นที่เก้ารูดที่เก้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวเจ็ดเก้าสามแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามน คนรูปหล่อกะบ่ไปคือกัน มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่พ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ชอเชษชัยเป็นจังไดประวัติเบิ่งจักหน่อยเนี่ยเนาะ คือได้มาอยู่หลังใหม่วันที่สิบสามกับตัววิ่งตัวรูดมาให้เห็นอยู่พ่อแม่พี่น้องให้สามสามออกสามสอง วันที่สิบสองกับบ่หลุดเนาะตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นสิบสาม สิบสองนะคะ วันที่สิบอ้าวมีแต่ตัวรูดตัวนี้จับคู่ยังบ่เข้าเด้นี่ชอเชษชัยมาไปเด้อมื้อนี้เด้อ จับคู่ยังบ่เข้าพ่อแม่พี่น้องจับทางบ่ทันได้เที่ยลาวสตาร์เพิ่งจะวางแนวทางบ่จีงวดเองเนาะ เอฟ ซี ขอมาจัดให้เลยอ่ะ สำหรับสายขยัน บ่ายสามโมงครึ่งชอเชษชัยให้มารูดลาวสตาร์ ศูนย์กับสอง สองตัว สี่หาง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สองเจ็ด สองแปด เบิ้ลก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์ สองสอง สามตัวสามหาง ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองแปด ศูนย์ศูนย์สอง สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สองเจ็ดสองแปด สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว ศูนย์สองแปดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยกราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง รัฐบาลไทยให้ไปเบิ่งช่อง มาดามคำนวณชาแนลเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะ ช่องใหญ่ช่องหลักของมาดามคำนวณชาแนล อ่ะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะลาวสตาร์